นี่ครับทุเรียน กำลังแตกใบอ่อนใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ต้นนี้ก็อายุ3 ปีแล้วครับ ตัดแต่งทรงพุ่ม ตัดยอด ใส่ปุ๋ยแตกใบอ่อนก็พ่นยาฆ่าเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟ มาดูดใบเลี้ยง มาดูดใบอ่อน นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรอบโคนต้น นี่ก็แตกใบอ่อน ฉีดยาฆ่าเพลี้ย แตกใบอ่อนกำลังสวย เพลี้ยดูดน้ำเลี้ยง นี่ก็เป็นแมลง หนอน ตอนนี้ก็อายุ3 ปี 4 ปีแล้วตอนนี้ ปีนี้จะทำลูก แตกใบอ่อนตัดแต่งกิ่งตัดยอด ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัว แต่ก็ต้องหมักก่อนนะครับ เราจะมีเชื้อราได้ แตกใบอ่อน ขอบคุณครับที่รับชม